ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อว่าภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัว อาจจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฟื้นตัวและแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องตลอดไปเลยการประมาณการของเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศน่ะก็ยังมองว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยโตดีกว่าปีนี้เรื่องเศรษฐกิจนะครับหรือว่าปัจจัยพลังงานทุกอย่างมีต้นตออย่างเดียวคือสงครามในยูเครนและรัสเซีย
ถ้าจะมองหุ้นกลุ่มแบงค์ นะจากนี้ไปอ่ะมองเอาลุกจากนี้ไปเนี่ยปัจจัยบวกคืออะไรปัจจัยลบคืออะไร แฟนๆรายการที่ถือครองหุ้นกลุ่มแบงค์อยู่ผมว่าเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับน่าจะได้นำไปชั่งน้ำหนักได้ต่อขอทั้งฝั่งปัจจัยบวกและฝั่งปัจจัยลบสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์หน่อยครับคุณเอกครับ
ปัจจัยบวกเนี่ยผมคิดว่าภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวนะครับอันนั้นผมคิดว่ามันคือหัวใจสำคัญของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพากับการท่องเที่ยวสูงมากทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและการจ้างงาน
อืม ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อว่าภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัว อาจจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฟื้นตัวและแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องตลอดไปเลย
อืม
คือมัน bottom out ไปแล้วปีที่แล้วไม่ถึงล้านคนฉะนั้นถ้าล้านคนขึ้นมาเป็นสาม สี่ ห้าปีหน้าขึ้นเป็นสิบล้านเพราะผมว่าปีหน้าเรื่องโควิดเนี่ยไม่น่าจะเป็นประเด็นละนั้นเราน่าจะเห็นตัวเลขได้ไม่ยากนะถ้าเห็นตัวเลขสิบล้านนั้นผมว่านั่นคือปัจจัยบวกที่ที่ดีอยู่นะครับ เอ่อเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีนะแต่ถ้าดูจากการประมาณการของเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ยังมองว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยโตดีกว่าปีนี้ เช่นปีนี้อาจจะมองว่าโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าทุกคนมองสามบวก ฉะนั้นเนี่ยภาพใหญ่ก็คือว่าเศรษฐกิจโตแบงก์ก็ปล่อยสินเชื่อมากขึ้นใช่ไหมครับการท่องเที่ยวมาความกังวลต่อ asset ที่จะเป็นหนี้เสียในภาคธุรกิจเนี้ยที่ทุกคนกลัวที่สุดเนี่ยจะคลายกังวลลง เพราะว่า sector อื่นทุกคนไม่ได้กลัวมากกลัว sector เนี้ย sector hotel เนี่ยที่ที่ที่ไม่ดีท่านทุกอย่างมันฟื้นตัว ก็ดีดอกเบี้ยเนี่ยปีหน้ายังไงก็ต้องขึ้น ก็อย่างนั้นขึ้นฉะนั้นเนี่ยในแง่ของงบการเงินเนี่ยตัวรายได้ต้องดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นมันเป็นในเชิงบวกแล้วก็แบงก์เองเนี่ยก็มีการปรับโครงสร้างนะครับเรื่องเรื่องหนี้ต่างๆกับลูกค้าเนี่ยปีนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วสินเชื่อภายใต้โครงการความช่วยเหลือเนี่ยมีแต่ทิศทางลงเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยมันจะ save สำรองหนี้ของแบงก์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในเชิงของระยะกลางถึงยาวเนี่ยยังไงแล้วในฝั่งของกำไรของแบงก์เนี่ยเราคาดหวังได้ว่าปีนึงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้เห็นในปี สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ฉะนั้นผมมองว่าในเชิงเศรษฐกิจดีขึ้นในแง่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เรื่องของตัวผลงานของแบงก์อ่ะดีขึ้นปัจจัยเสี่ยงคืออะไรมันก็เหมือนที่หลายคนมองปัจจัยเสี่ยงหลักคือสงคราม
อืม
เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจนะครับหรือเรื่องปัจจัยพลังงานทุกอย่างมีต้นตออย่างเดียวคือสงครามในยูเครนและรัสเซีย ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ทุกคนกังวลตรงนี้มากที่สุดเพราะว่าคุณไปคาดการณ์อะไรไม่ได้กับคุณปูตินคุณก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงจรวดอะไรมาถ้าถ้าเขา ทนถึงที่สุดไม่ได้เนี่ยใครจะรู้หรอว่าเราอาจจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามก็ได้
จรวดนี่หมายถึงนิวเคลียร์ด้วยหรือเปล่าคุณเอ๋
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆในฝั่งรัสเซียเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เราก็เข้าสู่ไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าอเมริกาก็ประกาศเนี่ยว่าจะให้เงินสนับสนุนกับทางตัวยูเครน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโดยไกลๆแม้ว่าคุณจะไม่มีสงครามบางคนก็บอกว่านี่ก็เข้าสู่เริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเนโต้แม้ว่าไม่ส่งทหารมาแต่ก็ช่วยเรื่องกำลังอาวุธเรื่องเรื่องของกำลังเงินเยอะพอสมควรแล้วงั้นตรงนี้คือความเสี่ยงสูงสุดที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครคาดการณ์ได้เหมือนกันถ้าเกิดขึ้นมันก็มีประเด็นเรื่องอยู่แล้วสองก็คือเอ่อเงินเฟ้อเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะลงเนี่ยมันก็ยังยืนอยู่ระดับสูงงั้นค่าครองชีพทั่วโลกเนี่ยเราต้องยอมรับว่าค่าเดินทางค่าแรงงานทุกอย่างเนี่ยมันจะสูงขึ้นซึ่งถ้าเราดูในแง่ของ
อืม
ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ ซี พี ไอ ก็คืออัตราเงินเฟ้อ พี พี ไอ ก็คือเอ่อราคาต้นทุนในการผลิตของภาคผู้ผลิตเนี่ยพบว่า พี พี ไอ สูงกว่า ซี พี ไอ เท่าตัว
อืม
ซี พี ไอ ห้า พี พี ไอ สิบ นั่นหมายว่าตอนนี้ ผู้ประกอบการแบกภาระหลังอานเลยซึ่งหมายความว่า margin ในการที่จะทำธุรกิจเนี่ย แย่ลงมันก็จะมีผลอย่างเงี้ยว่าจะมีการปรับประมาณการอะไรหรือเปล่าที่เกิดขึ้นงั้นอันนี้คือสองเรื่องหลักก็คือเรื่องสงคราม เรื่องเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของถ้าจะถ้าจะเป็นในเชิง
ครับ
sentiment ว่าอาจจะมีผลต่อ fund flow ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวค่าเงินบาท ที่อาจจะอ่อนค่าและอาจจะมีผลที่ทำให้ในช่วงนี้
อืม
การลงทุนอาจจะมีผลในเชิงลบก็ได้ ซึ่งซึ่งไม่รวมถึงหลายประเทศที่กำลังเข้าสู่โหมดของ
ครับ
debt default ไปเรียบร้อยแล้วเมืองไทยไม่มีผมเชื่อว่าเมืองไทยมีแต่หลายประเทศเนี่ยเวลาถ้าเราจำได้ในอดีตเวลามันมีเหตุการณ์เรื่อง
อืม ครับ
debt default เข้าโครงการ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ที่จะเข้ามาในช่วงตลาดที่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่เมืองไทยผมคิดว่า
ครับ
เราไม่เกิดหรอกแต่ว่า emerging market หลายประเทศเนี่ยตอนนี้เริ่มเข้าสู่โหมดของการที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือ ไอ เอ็ม เอฟ นี่คือสามเรื่องหลักๆที่ที่จะกระทบ ต่อต่อปัจจัยลบที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มธนาคารพาณิชย์และการลงทุนด้วย
ครับ อีก อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นความเสี่ยงที่ สี่ ไหม ก็คือคนจะขอกู้ไม่ผ่านเยอะขึ้นหรือเปล่า
จริงๆถ้าถ้าเราดูตัวเลขแบบตรงไปตรงมานะสินเชื่อยังขยายตัว ซึ่งมันล้อกับเศรษฐกิจ เพียงแต่ว่าสินเชื่อประเภทไหนกันแน่ ก็คือยังเป็นสินเชื่อหนึ่งสินเชื่อในภาค corporate ซึ่งยังเติบโตตามเศรษฐกิจถูกไหมครับ ยังขยายการผลิตยังเกิดขึ้น สอง สินเชื่อภาคบุคคล เราอาจจะมองว่าไอ้ภาคบุคคลก็มีปัญหานี่ แต่ว่าในความเป็นจริงคือสินเชื่อภาคบุคคลยังเติบโตยังรถยนต์ก็ยังขายได้ดีนะ เอาเข้าจริงนะ ยอดขายรถยนต์ถ้าใครไปดูเนี่ย ขายดีนะ ยอดยอดบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ตกมากนะ
อืม
ฉะนั้นจริงๆในในภาคของการใช้จ่ายภาคบุคคลเนี่ยไม่ได้ย่ำแย่นะฮะ
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าจริงลูกค้าแบงก์เนี่ยก็คือลูกค้าของคนที่มีสลิปเงินเดือน ตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่ได้มีปัญหาตกงานเนี่ย คุณก็ไม่มีปัญหาในการใช้จ่ายหรือว่าชำระหนี้นะ งั้นถึงได้ดูว่า
ครับ
เอ็น พี แอล ของแบงก์เนี่ยทำไมมันถึงไม่เพิ่มขึ้น โอเค ส่วนหนึ่งอ่ะบางคนจะบอกว่าปรับโครงสร้างหนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือก็มันยังไม่ได้มีจำนวนของผู้คนที่ตกงานนี่
อืม
นั่นหมายว่าคนก็ยังมีกำลังซื้ออยู่ดี เพียงแต่ว่า segment ที่มีปัญหาก็คืออาจจะเป็น
ครับ
segment เรื่องของ เอส เอ็ม อี segment เรื่องการท่องเที่ยว
อืม
hotel เนี่ยที่เป็น segment ที่มันยังยังแก้แก้ไม่ได้งั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าดูแล้วสินเชื่อยังโตได้แบงก์ก็ยังขยายสินเชื่อได้ถูกไหมครับสองก็คือการเปิดประเทศเนี่ยทำให้แบงก์สามารถขายผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ค่าธรรมเนียมของแบงก์เนี่ยไม่ค่อยดีเพราะว่า
ครับ ครับ
ไม่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดเมืองมากขึ้น การทำธุรกรรมการเงินของแบงก์กับลูกค้าก็ดีขึ้นค่าธรรมเนียมก็ก็ดีขึ้นเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้เองคือรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตัวสำรองหนี้ของแบงก์ต่างๆก็ทำได้ค่อนข้างโอเคงั้นผมเลยมองว่าปัจจัยเชิงพื้นฐานเนี่ยยังยังโอเคอยู่ถ้าวันเองเพียงว่าปัจจัยเชิงลบบางอย่างก็อาจจะต้องรอการฟื้นตัวครับ
ครับ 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 ทีนี้ ครับ ครับ คุณเอ๋มองว่าถ้าเป็นลูกค้ารายบุคคลยังโอเคอยู่นะ ดูสิ ยอดขายบ้านยังขายได้ดีอยู่เลยนะ บริษัทอสังหาก็ส่วนใหญ่ก็ยังมีกำไรจ่ายปันผลกันสวยๆนะ หรือว่ายอดขายรถนะก็ยังดูดีอยู่ ยังไม่กระทบนี่ แต่คุณเอ๋ก็ยอมรับว่านะ ถ้าเป็นลูกค้าภาคธุรกิจอย่าง เอส เอ็ม อี ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ ที่ผมจะถามก็คือว่าแล้วลูกค้าภาคธุรกิจอะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าใหญ่ขึ้นมากว่านั้นหน่อยเนี่ย คุณเอ๋คิดว่าเขายังจะมีปัญหาในการขอสินเชื่อกับธนาคารไหม ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
จริงๆมันอยู่ที่ภาค segment นะฮะเพราะว่าถ้าเราดูสินเชื่อยังเติบโตก็คือยังเติบโต
ครับ
ถ้าสินเชื่อยังเติบโตยังไงก็ยังเติบโตเพียงแต่ว่า segment บางประเภทเนี่ยที่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครติดตามข่าวก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
segment ที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกในรูปแบบดั้งเดิมที่ไม่สามารถไปสู่โหมดของการค้าขายออนไลน์หรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับภาระจากต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นโลจิสติกหรือการยังไม่เปิดเมืองเต็มที่เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังการท่องเที่ยวโรงแรมก็ราคาซังอยู่ฉะนั้นโหมดโหมดตรงนี้เป็นโหมดเดียวที่เราก็ทราบอยู่แล้วว่ามันยังฟื้นตัวยากแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าเปิดเมืองมากขึ้นคนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นผลดีอยู่แล้วฮะงั้นผมเลยมองว่าสุดท้ายตรงนี้มันจะดีขึ้นครับเพราะผมคิดว่าการท่องเที่ยวยังไงปีนี้มันดีกว่าปีหน้าไอ้ปีที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพราะถ้าเราดูกรุงเทพเนี่ยฝรั่งเริ่มเยอะแล้วนะฮะเอาจริงนะถ้าใครไปหลายที่เนี่ยคุณเห็นนักท่องเที่ยวต่างเยอะแล้วถ้าไปถึงประมาณสักไตรมาสสามไตรมาสสี่หรือปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะมากงั้นผมคิดว่ามันจะดีขึ้นผมเลยมอง
ครับ ครับ ครับ
มองในเชิงที่มันจะค่อยๆฟื้นตัวเพียงแต่ว่าไอ้ประเด็นเรื่องสงครามหรือเรื่องของต้นทุน inflation ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบครับโดยยิ่ง
ครับ
ผู้มีรายได้น้อยหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้เข้าสู่ระบบมากขึ้นแต่คนกลุ่มนั้นไม่ใช่ลูกค้าของธนาคาร
ครับ อืม
เป็นลูกค้าของ
ครับ
non bank หรือว่าลูกค้าของผู้ให้กู้คนอื่นที่จะรับภาระมากกว่าแบงก์มากกว่าและถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีผลว่าตัวผลประกอบการของเขาอาจจะลดลงเพราะ
ครับ
margin ลดลงแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในโหมดที่จะสามารถชำระหนี้ดอกเบี้ยให้แบงก์ได้นั้นผมก็เลยมองว่าแบงก์เองก็ยังมีอัตราการเติบโตต่างๆที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคคือประมาณสัก
อืม ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และปีหน้าครับ
ครับ โปร ห้า เดือน ห้า สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ เอ่อ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ